สวัสดีครับผมกลับเข้ามาสู่รายการ Zencoolsine นะครับผมวันนี้ครับเซนก็มีแขกรับเชิญพิเศษมานะครับพี่แชมป์นะครับจาก KRK Studio นะครับผม อ้าววันนี้เอา
มาด้านนี้มาด้านนี้
ปกติแขกนะครับเขาก็จะอยู่ด้านนี้เขาก็เดินเข้ามาด้านนี้อันนี้เดินอยู่
ไม่มาธรรมดาโลกไม่จำ
ด้านนี้เดินอ้อมมาด้านนี้ครับผม
มาธรรมดาโลกไม่จำนะครับสวัสดีครับผมแชมป์ KRK นะครับ
เดี๋ยว สวัสดีครับ ครับก็ให้แนะนำช่องครับทำเกี่ยวกับอะไร
ช่องหลักก็ cast เกมไมครับแล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งเป็นช่อง vlog
บล็อก
ใช่ใช่พี่ก็ทำแบบกับแฟนแล้วก็มี
ครับผม ครับ
ช่องหนึ่งทำเพลง
ทำเพลงด้วย
ใช่ทำเพลงเพลงล่าสุดก็ยอดวิว3 ล้านละ
3 ล้านนะครับผม
ลองไปฟังกันได้นะครับฉันชอบเธอแล้วนะน้องเซน
ได้ครับ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับอย่างน้องเซน
จะเห็นอยู่นะครับว่าเป็นเทรนด์บนแบบโซเชียลอยู่ก็เดี๋ยวเรามาทำกันเป็นโบโลน่า
เอาที่เขาแชร์กันเยอะๆอ๋อ
ใช่ครับผมเป็นโบโลน่า stack เป็นแบบใหญ่
ตึก
ได้
อ๋อ น่าสนใจ
มาแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลย แล้วนี้นะครับวัตถุดิบหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นี่ ซีพี โบโลน่าทำเมนูไหนก็อร่อยเด็ดนะครับผม เดี๋ยวเซนจะให้พี่เนี่ยเป็นคนปิ้งขนมปัง
พี่ปิ้งไม่นะอ๋อเราใช้เครื่องปิ้งอ๋อโอเค
เราใช้เครื่องเรามีเครื่องปิ้งอยู่นะครับผม
นึกว่าปิ้งเอง
เราโอเค
ได้เลยปาดเลยเนาะ
ปาดเลย
<laughs> ผิดทาง
พี่
นี่ปกติพี่ไม่ทำอาหารนะเนี่ยปกติต้มมาม่ากิน
อ๋อเหรอครับ อยู่บ้านนี่ทำอาหารบ่อยไหมครับผม
ไม่ก็บอกต้มมาม่าไง <laughs> นั่นคืออาหารของพี่แล้วปกติพี่ก็ใช้อันนี้ต้มด้วย
อ๋อหนึ่งอาหาร อ๋อต้มไปด้วย
กินคู่กับมาม่าอร่อยอร่อยใช่แต่พี่ไม่ได้กินรสนี้นะพี่ชอบกินรสที่มันเป็นพริกติดข้างใน
ได้มา พริกมันก็เผ็ดหน่อย
พี่ชอบกินแบบเผ็ดๆนะครับน้องเซนชอบแบบแสบๆเผ็ดๆไหม
ครับ เป็นคนกินเผ็ดไม่ค่อยได้นิดนึง
อ๋อ
มันไม่ได้เก่งเท่าแบบคนอื่น
เข้าใจเข้าใจส้มตำกินได้ไหมส้มตำ
กินได้แต่เซนเป็นคนไม่ชอบส้มตำ
อ๋อ กินงงง เดี๋ยวนะ ทาด้านเดียว
ฮะ
ด้านเดียวหรือสองด้านอ๋อด้านเดียวเนาะ
ด้านเดียวด้านเดียวก็ได้ด้านเดียวก็ได้ด้านเดียวก็ได้จากนั้นครับก็เป็นมัสตาร์ดนะครับผม
ถ้ามันใส่ได้กี่อันน่ะ
ฮะ ช่องละอันช่องละอันดิ
ก็เปิดเลยเนาะ
ที่เมนูนี้ง่ายมากนะเหมาะ
โอ้ไม่ง่ายนะ
เอาไม่ง่ายแล้วครับ
<laughs> สำหรับพี่ไม่ง่ายใช่
แสดงว่าเป็นเมนูง่ายนะครับและเหมาะสำหรับปาร์ตี้เพราะว่าปริมาณมันเยอะมาก
อ๋อมันจะสุกตอนไหนอ่ะ
ตอนมันตึ้งขึ้นมาครับผมตอนมันเด้งขึ้นมามันเด้งขึ้นมานี่พี่ไม่เคยใช้จริงๆเลยเหรอ
อ๋อ ไม่เคยอยู่ปกติอยู่ในถ้ำพี่เพิ่งโกนหนวดนะเนี่ยแล้วจริงๆ
เห็นตอนแรกเข้ามางงพี่ดูหน้าเด็กลง
เออเพราะพี่โกนหนวดไงปกติพี่แบบอยู่ถ้ำปกติใช้ถ่านก็ถึงถามไง
ใช้ทาน
ช่วงแรกเออ
แต่ก่อนออกฉันก็หั่นเป็นเต๋า
โอ้ อุ้ยอุ้ยตกใจแล้วเอามือจับได้เลยไหม
จับได้ครับแต่ว่าแสดงว่ามันยังไม่ค่อยโอเคลงไปก่อนอีก
โอเคสองครั้งสองครั้งเนาะถ้างั้นพี่ทารอเลยละกัน
สองครับ ระวังไหมนะขนมปัง
เอาขึ้นเลยไหมอ่ะ
ต้องใช้เซนส์นะพี่
โอ้ชิบหายแล้ว
มันต้องดมกลิ่นอะ
กลิ่นไหม้ก็คือไหม้
ถ้ากลิ่นแบบหอมๆก็เริ่มได้แล้วแหละ
อ๋อเก็บอันนี้หอมแล้วนะอันนี้หอมแล้วนะ อันนี้
พี่ดู panic มากเลย สวยงาม
โอเค
ต้องแบบไม่ไหม้นิดนึงใช่ไหม
ใช่จะเกรียมๆนิดนึงแล้วก็กรอบเพราะเดี๋ยวโดนโบโลน่าโดนซอสมันก็นิ่มครับผม
เกรียม โอ เคนะแล้วก็ดึงลง โอ้จะเสร็จไหมเนี่ย
เสร็จดิพี่ เกลือเอาอันนี้ไม่จริงแล้วพี่จะดูด้วยสิพี่
เฮ้ย ยิบหายแล้ว
ควันนี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์นะของจริง
แต่จริงๆมันก็ไม่
ไม่ไหม้เนาะ
โอเคไม่
นี่รักษาน้ำใจพี่ปะเนี่ย
เปล่าพูดจริงพูดจริง
เนยหมดอ่ะ
ฮะ
เนยหมดเนยหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้นี้หมดเลยเหรอ
เออ
โอ้โหพี่ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย พอแล้วเนี่ยพอแล้วไม่ต้องทำหมด
พอดีนะ อ้าว
นี่ตอนนี้ซอสของเราก็เสร็จแล้ว
ซิงอยู่ไหนเนาะ
ฮะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
และคือซอสเนี่ยมันก็มีความเปรี้ยวจากตัวแตงกวาดองใช่ไหมครับแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึง
เพิ่มความหวาน
เพิ่มความหวานครับผม
แล้วเป็นเปรี้ยวอมหวานนะครับ
นี่ครับซอสของเราก็เสร็จแล้ว
โอ้โห
วัตถุดิบสุดท้ายของเราก็จะเป็นตัว
แม่มันมีกลิ่นไหม้อยู่เลยอ่ะขอโทษเลยเนาะ
ชีส
พี่กลัวมันไหม้เหรอ
วิธีประกอบนะครับผมก็จะเอาขนมปังเนี่ย ลง จากนั้นก็จะเป็นตัวซอสลงไปนะครับผมแล้วก็สเปรย์ก็เป็นโบโลน่า จากนั้นก็เป็นชีสนะโปะลงไปเลย ผม
แล้วก็วางทับอันนี้ไม่ได้
แล้วก็เอาขนมปังวางลงไป แล้วก็จัดให้มันสวย
ซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ๆใช่ซอสขึ้นมาเรื่อยๆครับผม
โห layer ของแต่ละชั้นมีกี่ชั้นครับน้องเซน
นับไม่ถ้วนครับ ก็ทำได้ประมาณ stack หนึ่งคือแบบห่อหนึ่งของขนมปัง แคมเปญนี้นะครับก็สำหรับคนเป็น challenge แหละท้าเพื่อนๆนะครับให้
ก็คือแบบใครทำได้สูงกว่ากันน่ะก็มาอวดกัน
ใช่ สูงแล้วไม่ล้มอ่ะ
เมื่อกี้เราล้มไปแล้วนะ
ไม่ล้ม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 หั่นถึงล้มหนึ่
เอาไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะ
งสองสาม
เป็นไง
เอ้าไม่กินอ่ะ
บอกรสชาติมาก่อนดิ
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยเด็ด
โอเคครับ
ยังไงครับ ยังไงครับ
ดูหน้าดูหน้าว่าอร่อยไหมนะ
นัว
สุดยอดผมบอกเลยนะโบโลน่าเอาไปทอดก็อร่อย
<laughs>
เคยทอดยัง
เคยครับ
อร่อยไหมมันกรอบๆแล้วก็มี
อร่อย
texture ของ โบโลน่านะครับ ก็พี่ว่าจะเก็บไว้กินบ้าน
เก็บไปกินบ้าน
ขอนะ
หิ้วกลับไปหมดเลย
พี่
อยากรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ได้กี่วัน
วันเดียวพี่ก็หมดแล้ว
ไม่ได้พูดเลยอ่ะอยู่ได้กี่ชั่วโมงดีกว่า
<laughs> วันเดียวพี่ก็หมดแล้วเนี่ยใช่พี่กินเยอะพี่กินเยอะ
ก็เดี๋ยวพี่แชมป์ฝากช่องนะครับผม
โอเคครับผมก็โอ้ยกี่ช่องเนาะเดี๋ยว ผมฝากช่องนี้แล้วกัน KRK Music นะครับอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับน้องเซนที่ได้ทำอาหารที่เกือบล้มอ่ะเมื่อกี้ใช่ใช่อร่อยอร่อยครับผม
เกือบล้มอ่ะ ครับผมขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
subscribe ทั้งสองช่องกันนะครับผมไปดูเพลงของพี่เขา
ครับ
แล้วก็มาดูวิดีโอของเซนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
บาย